ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับส่วนคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงการรีวิวแผนแรร์คนหรือว่าสอนหาแผนเด็ดแผนแรร์นะครับหรือว่าแผนที่ใครหลายคนถามหานะครับหรือว่าใครที่หลายคนนะครับอยากจะลองเล่นนะครับคนย้ายไปอยู่ทีมไหนกันบ้าง หรือว่าย้ายไปอยู่สโมสรไหนกันบ้าง หรือหายังไงกันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ก่อนอื่นทุกคนก่อนที่ไปเริ่มกันนะครับ ก็ขออธิบายอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็สัปดาห์นี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่เช่นเคยทุกคนแผนแรกที่หลายคนถามหานะครับ ก็ยังไม่กลับเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็น 424 หรือว่า 4114 นะครับวันนี้ก็ยังไม่กลับเข้ามาเช่นกันนะครับ วันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับว่ามันจะถูกเพิ่มเข้ามากับในเกมเมื่อไหร่นั่นเองนะครับ และรวมไปถึงแผนที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับ เป็นแผนของ 4132 ที่มี AMF 3 ตัวนะครับ วันนี้ก็ยังไม่กลับเข้ามาเช่นกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นแผนที่ผมเซฟเก็บไว้ทันนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่ามันจะกลับเข้ามาเมื่อไหร่นะครับสำหรับแผนแรพวกนี้นะครับ เรามาดูแผนที่ทำการรีวิวให้สำหรับในคลิปนี้กันบ้างแล้วกันนะครับ ก็ขออนุญาตเปลี่ยน game plan กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันนะครับว่าแผนที่หลายคนถามมาหรือว่าแผนที่จะรีวิวในวันนี้นะครับ มีแผนไหนกันบ้างนะครับ ก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ มาเริ่มกันที่แผนแรกคนมาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับแผนแรกทุกคนเข้ามาที่ทางฝั่งของ เซาท์อเมริกาทุกคนแล้วก็มาที่อาร์เจนไตลีกนะครับ ตามนี้คนแล้วก็เลื่อนลงมาที่สโมสรด้านล่างของ River Plate นะครับ อันนี้เลยทุกคนกดยืนยันไปเลยนะครับ จากนั้นก็มาที่การจัดทีมทุกคนกดไปที่โค้ดนะครับ เปลี่ยนแผนและ Default นะครับ ก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ เป็นแผนของ 442 ครับทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนให้ตรงตำแหน่งก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับทุกคน เป็นแผน 4-4-2 นะครับ ก็คือมีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับ กองกลาง 2 ตัวสามารถปรับได้ทั้ง CMF และก็ DMF เลยนะครับ ต่อด้วยวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับโคนวิงแบ็กฝั่งขวานะครับ แล้วก็หน้าเป้าอีก 2 ตัวเลยด้วยกันนะครับสำหรับแผนของ 4-4-2 นะครับ ก็อันนี้นะครับทุกคน มันก็พอที่จะทดแทน 4-2-4 ได้นิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น 4-2-4 นะครับ มันจะสุดกว่านี้ทุกคน เพราะว่าถ้าเป็น 4-2-4 นะครับ มันจะเป็นปีกซ้ายปีกขวานะครับ แต่ว่านี่คือมันจะเป็นปีกต่ำก็คือเป็นแผนของ 4-4-2 ครับ ก็ใครที่ อยากลองเล่นคนหรือว่าใครที่กำลังหาอยู่นะครับ ก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ ประมาณนี้คนเรามาดูต่อแผนต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับมาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ ก็รอบนี้ทุกคนมาทางฝั่งของไทยลีกกันบ้างทุกคนมาที่เอเชียนะครับแล้วก็กดไปที่ไฮลักรีโวไทยลีกนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาทุกคนกดที่สโมสรของเมืองทองยูไนเต็ดนั่นเองนะครับทุกคนหรือว่า SCG เมืองทองนะครับ ตามนี้ทุกคนกดไปที่โค้ดนะครับเปลี่ยนแผนและ Default ก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับ เป็นแผนของ 4-2-3-1 ครับทุกคนก็ขออนุญาตปรับแต่งนักเตะให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยกันนะครับนี่ครับทุกคน มีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนะครับทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลาง2ตัวสามารถปรับได้ทั้ง CMF และก็ DMF เลยนะครับต่อด้วยกองกลางตัวรุก1ตัวนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาและก็กองหน้าตัวเป้าอีก1ตัวนะครับก็ใครที่ชอบแผนนี้หรือว่าใครที่อยากลองเล่นแผนนี้นะครับก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ 4-2-3-1 นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ทุกคน ไปดูต่อแบบไวๆเลยกันนะครับมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมทุกคนก็รอบนี้นะครับเข้ามาที่ทางฝั่งของเอเชียเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปที่ J League 2ครับทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับจากนั้นก็ขออนุญาตเลื่อนหาก่อนเลยกันนะครับ นี่ทุกคนกดที่สโมสร ที่3นับจากด้านล่างคนหรือว่านับจากล่างสุดนะครับก็คือเนี่ยทุกคนตามนี้เลยนะครับ เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนทุกคนกดไปที่โค้ดนะครับเปลี่ยนแผนและ Default ก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับ เป็นแผนเด็ดแผน meta ของภาคที่แล้วคนหรือว่าภาคของ PES 2021 นะครับนั่นก็คือ 4312 นะครับบอกเลยว่าเป็นแผนที่ผมชอบมากๆคนหรือว่า ติดเป็นแผนหลักของผมเลยนะครับสำหรับแผนนี้ก็ใครชอบนะครับอย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับมีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางตัวรับ1ตัวกลางตัวรุก1ตัวนะครับแล้วก็กลาง CMF 2ตัวนะครับรวมไปถึงกองหน้าตัวเป้าอีก2ตัวนะครับ ก็ใครที่ชอบแผนนี้หรือว่าใครที่อยากลองเล่นแผนนี้นะครับก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ 4312 นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ทุกคน มาดูต่อแผนต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมทุกคนก็รอบนี้นะครับเข้าไปที่ทางฝั่งของยุโรปคนเลยก็นี่เลยทุกคนอันที่3นะครับ จากนั้นก็ทำการเลื่อนหาทุกคนมาที่สโมสรของ PSV Eindhoven ก่อนเลยแล้วกันนะครับตามนี้ทุกคน เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ Default นะครับก็เป็น 4-2-3-1 เช่นกันนะครับแต่ว่ามันแตกต่างจากเมืองทองเมื่อกี้นะครับก็ถ้าเป็นเมืองทองเมื่อกี้นะครับมันจะมีกองกลางตัวรับที่ยืนติดกับกองหลังเซนเตอร์แบ็กเลยคนแต่ว่านี้คือมันไม่ติดกันนะครับทุกคน มันยืนอยู่แบบประมาณนี้เลยนะครับเป็นตำแหน่งของ 4-2-3-1 ประมาณนี้เลยนะครับก็ใครชอบคนหรือว่าใครที่อยากลองเล่นนะครับก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับสโมสรของ PSV Eindhoven นะครับ ไปดูต่อแบบไวๆเลยแล้วกันนะครับมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมคนกดไปที่ทางฝั่งของยุโรปและก็ลีกเดิมเลยนะครับ ก็กดไปที่สโมสรด้านบนทุกคนหรือว่า RKC อันนี้นะครับ ประมาณนี้ทุกคนกดไปที่โค้ชนะครับเปลี่ยนแผนและ default ก็คือเป็นแผนของ 4-3-3 นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ขออนุญาตเปลี่ยนให้ตรงตำแหน่งก่อนเลยกันนะครับ มีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางตัวรับ1ตัวนะครับกองกลาง CMF 2ตัวนะครับสามารถปรับได้ทั้ง CMF และก็ DMF เลยนะครับต่อด้วยปีกซ้ายปีกขวาและกองหน้าตัวเป้านะครับก็ใครชอบอย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับสโมสรของ RKC อะไรประมาณนี้นะครับ ไปดูกันต่อทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็รอบนี้นะครับทุกคนมาที่ทางฝั่งของ ลาลิกาสเปนดิวิชั่น2นะครับนี่ครับทุกคน จากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับไปที่สโมสรของนี่ครับทุกคนอันนี้นะครับที่ลงท้ายด้วย RA นะครับ เมื่อทีมเสร็จแล้วก็มาได้ทุกคนกดไปที่โค้ชนะครับเปลี่ยนแผนและ default นะครับก็คือเป็นแผนหลัง5ทุกคนหรือว่า 5-4-1 นะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนให้ตรงตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ ก็มีทั้ง ปีกซ้ายปีกขวาเป็นปีกต่ำนะครับทุกคนแล้วก็เป็นทางฝั่งของกองหน้าตัวเป้าอีกตัวนะครับเป็นแผนของ 5-4-1 นะครับแบ่งออกเป็นกองหลังเซนเตอร์แบ็ก3ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลาง2ตัวทุกคนวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีก1ตัวนะครับก็ใครชอบแผนนี้หรือว่าใครที่อยากลองเล่นนะครับคนก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ ไปดูกันต่อทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็รอบนี้นะครับทุกคนอยู่ที่ทางฝั่งของ ยุโรปกันเหมือนเดิมนะครับก็มาดูทางฝั่งของเซรี BKT กันบ้างนะครับ ก็มาที่สโมสรของซานโดเรียทุกคนตามนี้เลยนะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะเปลี่ยนแผนเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับ ก็กลายเป็น 4-3-2-1 ทุกคนที่ยืนเรียงกันแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจเช่นกันนะทุกคนเพราะว่ามันยืนกันแบบสวยมากๆเลยนะครับ ก็ขออนุญาตเปลี่ยนให้ตรงตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ นี่ครับทุกคนก็คือเป็น 4-3-2-1 นะครับมีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางตัวรับ1ตัวกลาง CMF 2ตัวนะครับแล้วก็กลางตัวรุก2ตัวแล้วก็ปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าอีก1ตัวนะครับก็ใครที่ชอบแผนนี้นะครับหรือว่าใครที่กำลังถามหาอยู่หรืออยากลองเล่นนะครับก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ เรามาดูแผนปิดท้ายกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับทุกคนหรือว่าเป็นแผนที่ผมทำการปิดท้ายให้ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับก็เริ่มที่แผนของทีมชาติจากแอฟริกากันก่อนเลยแล้วกันนะครับ นั่นก็คือทีมชาติของซัมเบียทุกคนนี่เลยนะครับ จากนั้นก็กดไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับสำหรับทีมชาติของซัมเบียก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับ เป็น 4-2-1-3 ทุกคนนี้เลยนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับเป็นแผนที่ใครหลายคนฮิตกันมากๆหรือว่าเหล่าสตรีมเมอร์ทุกคนก็คือฮิตกันมากๆเลยนะครับสำหรับแผนนี้ก็ใครชอบนะครับอย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับทีมชาติซัมเบียนะครับ และต่อมาคนคือทีมชาติของอาร์เจนตินานะครับอันนี้ก็ปิดท้ายให้ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับไปที่เซาท์อเมริกาและก็ทีมชาตินะครับ แล้วลงมาที่อาร์เจนตินาทุกคนกดย้อนกลับมานะครับไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default ก็คือเป็นแผนของ 4-4-2 ที่ยืนเรียงกันแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับทุกคน ก็ยืนเรียงกันสวยมากนะครับมีทั้งเซนเตอร์แบ็ก2ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลาง2ตัวสามารถปรับได้ทั้ง CMF และก็ DMF เลยนะครับต่อด้วยวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับกองหน้าตัวเป้าและกองหน้าตัวต่ำทุกคนก็ใครชอบไปหามาลองเล่นกันได้เลยเช่นกันนะครับ และปิดท้ายด้วยแผนของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับวันนี้ก็ปิดท้ายให้ทุกคลิปกันเหมือนเดิมนะครับไปที่ยุโรปและก็ทีมชาตินะครับ ก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาติของฝรั่งเศสนะครับผมตามนี้เลยนะครับไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเซนเตอร์แบ็ก2ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลาง2ตัวนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับผมกองหน้าตัวเป้าและกองหน้าตัวต่ำนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็ทุกคนชอบแผนไหนกันบ้างหรือว่าชอบสโมสรไหนกันบ้างหรือกำลังรอแผนไหนกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ หากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.